สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววิถีเกษตรยุคใหม่ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านท่าลานนะคะ บ้านท่าลานอยู่ริมโขงเลย เราจะมาดูการปลูกผักนะคะ ตรงริมโขงชานริมโขงเลยนะคะ ตอนนี้กำลังคุณแม่แกกำลังเก็บผัก ผักกาด เนี่ยค่ะเนี่ย ริมโขงเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก อันนี้คือเขาเก็บไปขายบ่คะแม่
บ่เก็บไปกิน
เก็บไปกินใช่ครับห้องปูอยู่นี่นะหมายว่าปูไว้กินบ่
กินแน่ขายแน่มันหลายก็ขาย
อ๋อนี่ ปูปลูกหลาย หลายอย่างเนาะ
จ้า บ่ได้เฮ็ดหยังก็ลงมาปลูกนี้ไว้
ค่ะ นี่ริมโขงเลย น้ำนี่ไม่ต้องโห้งเลยเนาะความสะดวกของน้ำป้านี่
น้ำใส่ได
บ่ค่ะ แสดงว่าเฮากับปูคันเลยกินเฮากับไปขายอยู่ตลาดเนาะ
ก็ซื้อขายอยู่น้ำบ้านนี่เฮาก็ไปขายตลาดน้ำ
อืม
จ้ะฮักมันอ่อนเฮาก็เก็บไปกิน
ผักเพื่อค่ะนั่น
จ้ะ
เก็บผักไปเลยค่ะ
ผักกาดส้ม
ผักกาด
เอาไปนึ่งไปแกงส้มดอก
ออกดอกเนาะ อืมทำกับข้าวเนาะ
จ้ะ
อ่า แม่ปูผักอยู่นี่ปูโดนแล้วบ่ค่ะปูได้โดนแล้วบ่
ปุ๊มันก็ได้ประมาณสองเดือนสามเดือนนี่แหละ
อืม แต่ว่าเอ็ดทุกปีบ่
ก็เฮ็ดทุกปีอยู่
ปลูกปลูกอยู่นี่ทุกปีเนาะ
จ้ะ
นี่ โอ้เป็นชั้นแต่ก้อนนี่มันเป็นแบบเป็นเป็นเป็นขี้ดินเล็บลงมาบ่ค่ะแล้วเฮามาขุดเป็นวักเป็นอันนี้เอาบ่
มันอันนั้นมันก็วิทย์ก้อนดินแล้วเราก็เอ็ดได้อันนั้นมันยังเป็นก้อนหินไปว่าอัน
อืมแต่เอาแต่ก้อนมันจะได้ ก้อนหิน
อันดินมันยังบ่ได้ถมหั่นนะ
ค่ะ
มันก็เลยเอ็ดบ่ได้เท่งๆค่ะน้ำบ่ถึงตอนน้ำท่วมค่ะ
อ๋อ มันจะเป็นดินชันนะคะ
ถ้าน้ำท่วมน้ำถึงมันก็ดินกระถมเราก็เอ็ดได้
อืม
จ้ะ
สวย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 ริมโขงของแท้เลยเด้
จ้ะอันนี้มัน น้ำขึ้นมาตอนน้ำขึ้นค่ะ มันก็เอาอันดินมาแล้วมันก็ถมไว้เขาก็ขุดได้แต่ข้างล่างมันเป็นก้อนหินค่ะนะเขาเอ็ดเคิน
อ๋อ ค่ะ อ๋อเวลาไอ้เวลาฝนตกนี่น้ำน้ำโขงนี่มันจะสูงขึ้นมาฮอดซิเลยค่ะฮอด
จ้ะมันมันสูงขึ้นมาแค่ใดแค่ใดมันกันขี้ดินมันก็มาน้ำ
อ๋อขี้ดินทรายอืม
เขาก็เอ็ดได้ จ้ะ
ไอปีปีปีเมื่อกี้นี่สูงฮอดฮอดหมองใดค่ะ
มันก็ขึ้นหดผีแหละ
พี่น่ะฮอดคะน้านี่
จ้ะ จ้ะ
ป๊าดสูงอยู่
ขึ้นขึ้นหลายอยู่
อ๋อเวลามันขึ้นมานี่เฮากะเฮากะมีได้เอ็ดเนาะ
บ่ได้เฮ็ดเลย
บัดนี้ละพ่อฮอดฤดูแล้งมันลง
มันแห้งแห้งลงมันดินมาคูนเขาก็เฮ็ดได้เลย
พอมันลงปุ๊บผัด ตอนมันลงนี่มันเพลอเป็นขี้ดินเนาะมาเอาขี้ดินมาให้เฮาพร้อม
มัน มันดินมันไหลเข้ามา
อ๋อแสดงว่าดินก็ยิ่งจะสวย
ถ้า ถ้าน้ำขึ้นอันสูงมันก็ขึ้นตามน้ำจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
ป้าเฮงละสวยเนาะ
จ้ะ
ขี้ดินมันน่ะดีเนาะมันมาน้ำน้ำน้ำเปลือแบบนี้
อืม ดินดินน้ำโขงมันงามอยู่แล้ว
ป้า ค่ะเฮ้ยแม่ผ้าชมในเด้อผักนี่ ผักหลายงามแห้งเด้นี่
ผักหลายเจ้า
อ๋อบอกค่ะ
มันหลายเจ้า
หลายเจ้าเนาะเฮ็ดน้ำกันเนาะ
จ้ามันก็เป็นแล้วแต่ไผสิเฮ็ดมา
นี่ อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ คือแปลงเนี่ย มันจะขุดเหมือน เอ่อ เหมือนอะไรนะ เหมือนเหมือนนาแถวไอ้ทางเหนือนะคะ ที่มันจะเป็นขั้นบันได เนี่ยค่ะ มันเป็นขั้นบันไดนะ มันจะเป็นขั้นบันไดเลย ต่ำสูงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นวักขึ้นไปตามดิน เพราะมันเป็นลักษณะชันลงมาแบบนี้นะคะ ก็คือ อันนี้คือเวลาน้ำลด แม่น้ำโขงเนี่ยน้ำลดถึงจะปลูกได้นะคะ ช่วงที่ฝนตกน้ำขึ้นนี่ก็คือสูง สูงถึงต้นคะน้านี่เลยนะคะ ก็คือสูงมาก สูงมากเลย เนี่ยค่ะ บรรยากาศเนี่ย มีเรือจอดเทียบท่ากันหมดทุกไอ้นี่เลยหลายหลายลำนะคะ แล้วก็จะมีสันทราย เดี๋ยวเราจะไปถามแม่กัน สันทรายสวยๆนี่นี่บรรยากาศฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ฝนตกประมาณสองวันสองคืนเลย ที่อำเภอบ้านแพงนะคะ นี่นะคะผักนี่ลักษณะกั้นดินของแม่นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนสมัยบ้านเราเนาะก็คือจะมีเสานะคะ ปักแล้วก็จะเป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่อันนี้นะเขาเฮ็ดแน่เลยนะแม่
เอามาซับนะ
ซับเนาะไม้ไผ่ซับเนาะ
ซับแล้วก็เอามาอันนั้นไว้
ทำเหมือนสมัยแต่ก่อนนะคะทำแบบ
คันมันบ่อยู่เราก็ต้องไม้เลย
เอาไม้ไผ่มาสับๆแล้วก็ทำให้มันแบนๆออกอะแผ่ออกมาเหมือนสมัยแต่ก่อนนะคะมากั้นดินไว้เนี่ย
เพราะดินมันบ่ราบเราต้องเอาไม้ใส่
อืมเนี่ยนะคะถ้าใครอยากจะทำนะคะ ถ้าถ้าใครที่ที่จะปลูกเหมือนเหมือนของแม่นะที่แบบมันลาบลาบแบบมันมันชันๆนะนะแล้วขุด ขุดให้มันเป็นพักเป็นอะไรอย่างนี้แล้วก็เนี่ยนะคะลักษณะเป็นประมาณนี้ เก็บผักเพื่อแม่นั่นนะ
ใบกระเทียมไปตำมะละกอ
กระเทียม ใบกระเทียมไปใส่ส้มตำ
<laughs> ส้มตำ
แล้วก็จะมีอันนี้คือผักต้นหอมใช่ไหมคะ
ต้นหอมต้นผักบัวเนี่ย
อืมอันนี้แค่แม่เด็ดเนี่ยได้กลิ่นมาเนี่ยก็ได้กลิ่นเหมือน <laughs> ส้มตำแล้ว
<laughs>
โอ้ผักสวยมาก
ไปใส่ส้มตำ
นะคะ แล้วข้างล่างเขียวๆนั่นคืออะไรคะเขียวอ่อน
สลัด
ผักสลัด
สลัด
อ๋อมันต้องมีเห็นมีไม้โค้งๆนี่คือกลางแสลมกลางอะไรใช่ไหมคะกันแดด
เวลาเฮาก้า อันนี้เอามาก้าลกเอาเบี้ยแล้วเฮามาปลูกเฮาต้องข้างมันแดด
สวยสวยสวย
จ้ะ
สวยมากเลย
ถ้านั้นบ่ได้มันเหี่ยว
ค่ะ แม่คะไอ้สันทรายเดี๋ยวหนูเห็นเนี่ย มันมันสวยมากเลยหมายความว่ามันมันจะโผล่แบบนี้คือเวลาที่หน้าแล้งใช่ไหมคะ
มันก็เป็นบางปี ปีกายนี่บ่มี ปีนี้มี มีหลายปี
อ๋อหมายหมายความว่า
แล้วแต่ปี
คือคือปกติแล้วเขาอยู่แบบนี้ไหม
ไม่อยู่
เอาไม่มี
เวลาน้ำมามันก็ไปเลย
อ๋อ
อืม
อ๋อแสดงว่า
ช่วงปีกายนี้มันมันโผล่อยู่พุ่น ปีนี้มันมันมาผูพี่หลาย ปีกายนี่บ่หลายคือนี้ได้
อื
อืม ปีนี้หลาย
ม เหรอคะ
จ้ะ
เอาหนูนึกว่ามันมีแบบนี้อยู่แล้วทุกปีน้ำลดแล้วมันจะเห็น
โบโบ น้ำเวลาน้ำมาเยอะๆมันก็ไปหมดเลย
อ๋อ ก็คือทรายตรงนี้จะหายไปเลย
จ้าหายไปเลย
ก็คือเป็นน้ำธรรมดา แต่พอเวลาแห้งเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่ามันมาโผล่เอง
จ้า
เกิดขึ้นเอง
แล้วแต่บางปีอืมแล้วแต่บางปี
อ๋อเหรอหนูก็เพิ่งเคยเห็น
อืมแล้วแต่บางปี
นี่ค่ะเนี่ยสันสวยด้วย
อืม
เป็นทรายจริงๆเลยนะแม่เนาะ
ตาย
ปกติเขาก็มีคนขึ้นไปเดินไปอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะตรงนั้น
ไป
เขาก็ไปกันอยู่เนาะ
อืมไปแถวแถวหุ่นหันมันแห้ง มันแห้งมันย้างไปได้พุ่นอยู่พุ่น อันนี้มันน้ำขึ้นประมาณได้จักอาทิตย์แล้วนี่น้ำมันขึ้นนี่
หรอคะ อ๋อ
จ้ะ
ถ้าปกติก็คือเดินได้
เดินได้แถวหุ่นหันเดินได้
แถวนู้นก็คือมันจะไม่ลึกเนาะ
อืม
ก็คือเป็นสันดินโผล่ขึ้นมาให้เราได้เห็น
อันที่มันสูงอันนั้นอยู่หัน อันนั้นก็ย้างไปได้บ่ลึก
อ๋อเหรอคะ
จ้ะ ไปได้
อ๋อหนูนึกว่าเอ้ามันมีอยู่แล้วตลอด
พวกวัวควายเขาก็ คว้ามมาพี่แล้วมันมากินแถวเขียวๆนี่นะ มันบ่มีหญ้ามันละมากิน
อ๋อ
หาเลาะกินหอดทีนี้
ค่ะ แต่ถ้าน้ำขึ้นนี่ก็คือหายหมด แสดงว่านี่คือมีคนไปปลูกผักใส่ด้วย
หาย มีมีคนไปปลูก
เนี่ยค่ะเขียวๆนี่คือปลูกผักนะ
จ้ะ
นี่ริมๆนี้ก็คือปลูกผักกัน
คนไปปลูกผัก
อ๋อ
อันนี้ผักไม่ใช่หญ้า
ผักเนาะ ก็คือมีคนข้ามไปเนาะนั่งเนี่ยนั่งเรืออะไรเนี่ยเรือเครื่อง
จ้ะ อืม อืม
เรือเครื่องไป
เอาหวานผักกัน
อ๋อ นะคะ อืมอืมหนูก็เห็น เอ้านึกว่าเขามาทำก่อสร้างทำอะไร
ไม่ไม่ได้ทำ
เกิดขึ้นเองโอ้ยค่ะมา
เกิดขึ้นเอง
มาคุยกันเรื่องผักต่อ การปลูกผัก อึ๊บ
ดูนะฉลาด
เออ มันเปียกเนาะฝนเพิ่งหยุดตก
อืม อืม
ถ้าเป็นฝั่งนู้นก็ของแม่ไหมคะไอ้มีต้นพริกใช่ไหม
ไม่ใช่ของคนอื่นนะอืมก็มันมีหลายหลายเจ้าแล้วแต่
อืม ก็คือปลูกกันริมโขงกันหมดเลย
มันก็เขตหน้าดินของบ้านไทยบ้านมัน
ใช่ไหมคะ อ๋อ เป็นเขตบ้านใครบ้านมัน นี่ คือปลูกกันตามริมนี้ไปเลยนะคะ ยาวไปเลย เขตของบ้านใครบ้านเรา มีข้ามเขตเนาะ
แล้วแต่บางคนเขาก็บ่เอากับคนอื่นเขาก็มาเฮ็ด
ก็คือมาถางหญ้าถางอะไรปลูกเลย
จ้ะ อันนี้กับตะโพตะเมเพิ่นเฮ็ดก็เลยเฮ็ด
อ๋อทำมาตั้งแต่พ่อแต่แม่แล้ว
อืมมันก็เขตบ้านยาย ก็เลยเฮ็ด
นี่ นะคะ เป็นขั้นบันไดสวยมาก
ถ้าเฮาเฮ็ดเขาก็เฮ็ด
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเขาก็เฮ็ดเนาะ
อืมอันนี้เฮาเฮ็ดก็พอได้กินได้ขายไป
อืม
ช่วงเฮาบ่ได้เวียกหยังก็มาเฮ็ดเอา
ค่ะ ส่วนส่วนส่วนมากนี่คือเขาจะปลูกแต่ผักใช่ไหมคะ ถ้าเป็นริมริมโขงแบบนี้
เออมีแต่ผัก
อืม เห็นมีเรือจอดกันเยอะนี่คือเรือ
เอาไว้ไปหาปลา
หาปลาใช่ไหมคะ
จ้ะเวลาปลามันขึ้นมันเราจะไปหาปลาอันนี้มันไม่มีปลา
อ๋อ ก็คือเขาก็จะ
ปลาไม่ถูก
ก็คือเขาจะมี ทุกบ้านเนี่ยเขาจะต้องมีเรือเหรอคะแม่
มีมี
มีเรือกันทุกหลังเลยเหรอ
เอาหาปลากันจ้ะ ช่วงบางบางอันเดือนมันก็ปลาขึ้น ก็ไปหามาขาย
อืม
อืม
หาอยู่ฝั่งเรานี่ใช่ไหมคะ
ก็ไหลอยู่แถวทางนั้นแหละ
คือคือเราไปได้ไหม
ไปได้
ใกล้ใกล้ฝั่งเขาเราได้ไหม
ไม่ได้
เขาเขาดูกันยังไงคะเขามีเขต
จักเลยแต่ว่าไปถ้าไปเขาก็ย่านนายเขา มันมีนาย
อ๋อ
ถ้าเขาจับแล้วเขาเอาเงินดอนมันเสียแพงเขาเว้ายาก
อืม
ถ้าว่ามีคนป่วยแห้งอะไรนี่มาได้ขอโทรมาหา ผู้ใหญ่แล้วก็มาได้
โอ้ถ้าป่วย ถ้าฝั่งนู้นเขาป่วยหนักๆอย่างเงี้ยนะเขาก็ข้ามมาหาหมอที่ฝั่งไทยเรา
อืม อืมก็โทรโทรมาก่อนเลยโทรมาขอกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็โทรไปขอกับ พวกอันแพนบขพุ่นเลย
อืม ก็คือมันจำเป็นเนาะ
อืม จ้ะจำเป็นถ้าว่าอาการรุนแรง
อืม อันนี้ถ้าอยู่ฝั่งนี้มันเป็น ฝั่งฝั่งไหนคะของเขาเนี่ยของลาวเนี่ย
บ้าน กับบ้านดอน
บ้านดอน
อันนี้บ้านนาน้ำ อันนั้นบ้านดอน
อ๋อ
อันนี้แถวบ้านนาน้ำ
อืม อันนี้ก็คือเป็นเป็นดินของเขาโผล่ออกมาเนาะ
เออตัวนั้นดินของเขาอะนะที่เป็นโนนนะ
อืม อืม
มันก็มีฝั่งทางพุ้นก็มีน้ำอยู่ได้
เหรอคะ
แต่อันนี้มันเกิดอยู่มันบ่หายไปได้อันนี้
อ๋อ มันเป็นดอนออกมา
มันจะอยู่นี่ตลอด อืมมันจะอยู่นี่ตลอดเลยอืม
มันเป็นดอนออกมา แต่ดอนมันเหมือนมันจะดูแข็งกว่าเราเนาะ ไม่เป็นไม่เป็นดินทรายแบบนี้
เออ มันมีมีหญ้าขึ้นแล้วมันมีหะแล้วมันสิบ่ค่อยไป
อืม
จ้ะ อันนี้มันบ่มีหญ้าน้ำมาแล้วมันก็ไปเลยอันนี้
เนี่ยนะคะดอนฝั่งนู้น แต่ว่าทัดจากดอนน่ะก็คือเป็นน้ำผ่านเนาะ
มีน้ำฟังทางพุ้นมีจ้ะ
เหมือนเป็นเกาะ เหมือนเป็นเกาะเป็นอะไรอย่างนี้
มันก็คือแถวทางฟังทางเฮานี่แหละอันนั้น
อืม แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยสังเกตว่ามันเหมือนมันจะโค้งเข้ามาลึกใกล้หมู่บ้านมากกว่า
อืมอืม
ฝั่งบ้านแพงเนาะแม่เนาะ
อืม
ของบ้านแพงมันยังอยู่ไกล อันนี้เหมือนมันจะโค้งเข้ามาอย่างนี้
อืม
มันจะติดติดในหมู่บ้านมากกว่า
อืม
อย่างดินอย่างไรนี้มันหายไปไหมคะเวลา น้ำขึ้นน้ำอะไร มันใกล้แบบจะเซาะเข้ามาในหมู่บ้านไหม
มันก็บ่หายหั่นน่ะเวลาน้ำแห้ง น้ำแห้งมันสิแห้งลงแห้งลงมันสิเฮ็ดฟักบ่ได้เพราะมันเป็นก้อนหินนะคะ
อ๋อมันจะเป็นก้อนหินแต่ถ้าข้างบนอย่างเงี้ยเนาะมันจะเป็นดินแบบ
จ้ะมันเป็นข้างล่างที่เขาเอ็ดเคินแล้ว ดินเวลาน้ำมาแล้วมันมาคูนอะนะ
ดินดีเลย เนี่ยค่ะดิน
แต่ลงไปข้างล่างมันก็หินคือกัน
อ๋อถ้าลงไปข้างล่างเลยอะถ้าน้ำแห้งลงไปเยอะกว่านี้ทำไม่ได้เพราะเป็นหิน
จ้ะ อืม คือว่าเวลาน้ำมานี่ดินมันสิมาคูนน่ะนะ
อืมดินมันจะอยู่ตับตามฝั่งเนาะ
อืม จ้ะ
แล้วดินดีด้วยนะ
ถ้า ถ้าน้ำมันบ่โซะไปมันก็คูนหลายมันก็แห้งงาม
นี่
อืม
นะแม่เนาะเดี๋ยวพาดูผักนะแม่
อืม จ้ะ
โอ้ยสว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 ย
คุณไปดูทั้งคุณ
สวยสวยมาก ปลูกนี่แปลงใหญ่
อืม
แสดงว่าก็ใช้จอบใช้อะไรใช่ไหมแม่ขุด
ใช้ใช้จอกนะ
เกียร์ลงไปเนาะ
จ้ะถ้างั้นก็บ่ได้
อืม ก็แต่ขุดเยอะอยู่นะแม่นะ
เยอะ
เพราะว่าอันนี้มันสูง
มันขุดง่ายดินอันนี้ค่ะ
เออมันสูงเนี่ยสูงเนี่ยค่ะขุดเนี่ยเยอะอยู่นะ
เออมันขุด เลยแหละ อืม
เดี๋ยวจะลงมาแบบนี้ มันเป็นขั้นบันไดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูสวยๆนะคะ คือสวยมากเลย
เดินไปมันมีบันไดอยู่แถวนั้นน่ะ
บันได
จ้ะจ้ะ
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริก เอ้ยเป็นพริก อ๋อเนี่ยค่ะนี่เป็นพริกนะ ปลูกกันดินริมโขงเนี่ยเขาบอกดินดีมากเลยนะคะ ดินจะดีมากเลย ปลูกอะไรก็จะสวยมาก นี่นะคะอันนี้ก็เป็นแปลงพริก เนี่ยค่ะ แปลงพริก พริกสวยๆเลย ริมโขง มันก็จะมีมะเขือเทศนะคะ ก็ปลูกตามแนวอย่างเงี้ยนะคะ ตามแนวที่ดินมันชันๆแบบนี้เลย เนี่ย ปลูกกัน ก็จะเป็นโอ้โหนู่น เป็นมะเขือเทศแล้วก็เป็นกระหล่ำปีนะคะ เป็นกระหล่ำปี แล้วก็ทุกเอ่อหลังบ้านนะคะ ของหลังบ้านของใครเนี่ย ก็จะมีเรือมีอะไรมาจอดนะ แต่เนี่ยค่ะ มันวิวดีมากเลย อากาศดี เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะมะเขือเทศนะคะ ดิน ดินนี่เป็นดินแบบ เนื้อดีมากนะคะ เป็นดิน เนี่ยค่ะ เป็นดินแบบ ดินริมโขงนี่ดีมากเลยนะคะ ปลูก ผักสวย ปลูกผักสวยนะคะ โอ้ ยาวไปเลยนะคะนู่น จนถึงนู่นเลย น่าจะตลอด อ่า ริมโขงที่มีหมู่บ้านนะคะ นี่ พามาชมบรรยากาศนะ นี่ค่ะแปลงของแม่แก นี่ค่ะ มันจะเป็น เนี่ย เป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลย สวย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองไป ดูอีก นะคะ อีกแปลงหนึ่งฝั่งนู้น นะคะ เดี๋ยวจะลองพาไปดูแปลงหนึ่งฝั่งนู้น